สวัสดีค่ะขอต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดังสรุปราคาทองวันนี้วันที่27พฤษภาคม68ลดพวบสมาคมค้าทองคำประกาศราคาทองคำในประเทศวันที่27พฤษภาคม2568ปิดตลาดวันนี้ปรับลง300บาทส่งผลให้ทองคำแท่งรับซื้อ5 1 5 5 0บาทขายออก51,150บาท ส่วนราคาทองคำรูปประพันธ์รับซื้อ5134บาท12สตางค์และขายออก51,950บาทขณะที่ทองคำสิงคโปร์วันนี้รายงานว่าราคาทองคำส่งมอบทันทีหรือโกลสปอรตปิดตลาดวันนี้ที่3,300ดอลลาร์ต่อออนซ์ขณะที่ค่าเงินบาทเทียบเงินดอลลาร์สหรัฐปิดตลาดในประเทศอยู่ที่32บาท74สสตางค์ต่อดอลลาร์สหรัฐ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องกระแสข่าวดังกันด้วยนะคะขอบคุณค่ะ